สวัสดีครับ ผมพิเชษฐ หนึ่งหกแปด พารวยนะครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับ แต่ถ้าท่านแคร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ หรือว่ากด ซับสไครบ์ และกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณคุณป้าทุกๆท่านเลยนะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่ติดตามมาใหม่ด้วยนะครับ ครับ ความเชื่อมั่นนะครับ ไม่ได้มาง่ายๆนะครับ ต้องมาพิสูจน์กันนะครับ ครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกสูตรดับหลักหน่วยบนนะครับ เก้าสิบสาม งวดครับ เดินดีจริงหรือไม่ครับ มาพิสูจน์กันได้เลยนะครับ ครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องขออภัยสำหรับท่านที่สมัครสมาชิกอยู่แล้วนะครับ หรือว่าท่านที่ได้เลขไปแล้วนะครับ ไม่ต้องสับสนนะครับ ตรงนี้ครับ ผมเองก็พอดีไม่มีเวลาครับ ที่จะไปลงก่อนนะครับ ก็เลยเอามาลงตอนท้ายนะครับ แต่จะให้ท่านดูครับว่ากระบวนการคัดสรรหากว่าจะได้เลขสองตัวมานะครับ ที่ส่งให้ท่านไปนะครับ เป็นมายังไงนะครับ แล้วก็มีบางท่านขอมาด้วยครับ ผมเองก็เลยทำทีเดียวครับ ครับ สำหรับท่านใดที่ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ แต่นี่เป็นสูตรหน่วยเท่านั้นนะครับ จริงๆแล้วผมรวบรวมแล้วก็ประมวลผลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านใดที่ได้เลขไปแล้วไม่ต้องสับสนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปอธิบายที่มาที่ไปของสองตัวนะครับ แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ เป็นหลักการส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ครับก่อนอื่นก็ขออ่านคำเตือนให้กับคุณลุงป้าก่อนนะครับ คำเตือนสูตรหวยเป็นเพียงแค่การคำนวณจากสถิติย้อนหลัง แล้วคัดสูตรที่เดินดีที่สุดมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ครับ หนึ่งหกแปด พารวย ทางช่องจะทำข้อมูลเพื่อนำไปใช้ในการเสี่ยงโชค และสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลของไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับ สูตรก็มีถูกมีผิดนะครับ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมของท่านด้วยนะครับ ครับ หลักการในการค้นหาหรือว่ากระบวนการคัดสรรหาหลักหน่วยผมนะครับ คิดยังไงคำนวณยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะใช้สูตรดับนะครับ สูตรดับมาหลายๆสูตรนะครับ แล้วเอามาชนกันนะครับ อย่างเช่นงวดนี้ครับ ผมเอามาชนให้ท่านดูนะครับ สูตรดับนะครับ เราก็คัดสูตรดับที่แม่นๆนะครับ หรือว่าท่านจะใช้หลักการอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วหาเลขดับของหลักนั้นมาครับ แล้วมาชนกันเยอะสุดครับ แล้วค่อยมาตัดทิ้งครับ นี่ครับถ้ามันชนเยอะแบบนี้ครับเช่นสาม ห้า เจ็ด เก้านี่ครับ ชนเยอะสุดครับ คือห้ากับเจ็ดนะครับ เราจะตัดทิ้งสองตัวนะครับสามกับเก้าก็ไม่สวยนะครับน่าจะตัดทิ้งได้อยู่นะครับแต่ก่อนที่จะมาตรงนี้ได้นะครับเราต้องมีสูตรดับแม่นๆนะครับครับวันนี้ผมก็จะมาแจกสูตรดับให้ท่านหนึ่งสูตรนะครับ อ่าเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะมาประมวลผลคัดสรรหาแล้วก็ คิดยังไงคำนวณยังไงมาให้ท่านดูนะครับ ครับสำหรับท่านใดที่ไม่ชอบนะครับก็ผ่านนะครับแต่สำหรับท่านใดที่ชอบก็เตรียมปากกาไว้เลยนะครับ นี่ครับหลักการที่ผมจะคำนวณนะครับผมใช้หลักแสนนะครับ ดูข้างบนนี้ก็ได้ครับเป็นภาษาไทยนะครับหลักแสนหลักพันหลักสิบ ร้อยครั้งที่สองสิบครั้งที่สอง ร้อยครั้งที่สี่ร้อยครั้งที่สี่แล้วก็ร้อยครั้งที่สี่ สิบครั้งที่สี่แล้วก็เลขคงที่แปดนะครับ เอามาบวกกันครับหรือว่าทำแบบตารางแบบผมนี้ก็ได้ครับ อ่าคิดง่ายๆครับ นี่ครับ อ่าหลักแสนนะครับ เดี๋ยวผมจะ บวกเลขให้ท่านดูนะครับ อ่าเจ็ด อ่าหลักแสนนะครับบวกกับหลักพันครับเจ็ดบวกหกก็เป็นสิบสามนะครับ อ่าสิบสามเราจะใช้เลขท้ายอย่างเดียวครับคือเลขสามนะครับมาบวกกับหลักสิบบนนะครับ อ่าสามกับหนึ่งเป็นสี่นะครับอ่า สี่มาบวกร้อยครั้งที่สองนะครับ สี่บวกสามครับ อ่าได้เจ็ดนะครับอ่าแล้วก็สิบครั้งที่สองนะครับ เลขแปดนะครับ อ่า เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าครับ เราจะใช้เลขห้าอย่างเดียวนะครับเลขท้ายอย่างเดียวคือเลขห้านะครับ อ่าทีนี้ เก้า อ่าร้อยครั้งที่สี่นะครับสามครั้งครับเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เจ็ดบวกกับห้าเมื่อกี้นี้เป็นสิบสองนะครับเราจะได้เลขท้ายอย่างเดียวคือเลขสองนะครับสองบวก อ่าหลัก สิบครั้งที่สี่นะครับ คือแปดครับอ่าสองกับแปดก็เป็นสิบนะครับ ผลก็คือศูนย์นะครับศูนย์มาบวกกับเลขแปดคงที่ครับก็ได้แปดนะครับ อ่า ก็คือเลขแปดนี่คือเลขดับนะครับ ดับคืออะไรครับดับคือความน่าจะเป็นครับน่าจะไม่มาให้เห็น ในงวดวันที่ อ่าสิบหกสิงหา อ่านี่ครับนี่นี่ผมคิดของงวดวันที่ หนึ่งสิงหานะครับ อ่าแล้วก็จะได้ผลมาดับงวดวันที่สิบหกสิงหาหกสิบนะครับจำได้น่าจะเป็นหกสิบนะครับอ่า เพราะว่าผมเริ่มทำหวยตั้งแต่ อ่าเดือนนั้นครับ นี่ครับ มาดูแปดครับมาไหมครับออกสี่ สาม หนึ่งไม่มีแปดครับถือว่าผ่านนะครับแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูอีกสูตรครับเอออีกงวดนึงครับ เจ็ดกับห้าเป็นสิบสองครับสองบวกสามเป็นห้าครับห้าบวกสามเป็นแปดครับแปดบวกศูนย์ได้แปดเหมือนเดิมครับ อ่าพักไว้ก่อนครับเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดครับเจ็ดกับแปดเป็นห้าครับห้าบวกกับสี่เป็นเก้าครับเก้าบวกแปดครับ ได้สิบเจ็ดครับอ่าผลลัพธ์คือเจ็ดนะครับเจ็ดความน่าจะเป็นครับน่าจะไม่มาให้เห็นในหลักหน่วยบนครับที่หนึ่งกันยานะครับดูครับ ออกสอง สอง สี่ครับไม่มีเจ็ดหลักหน่วยนะครับ ก็ถือว่าถูกครับแล้วมาดูครับถ้าผมคำนวณทั้งหมดนี้ก็คงจะ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรครับเยอะมากครับ เดี๋ยวท่านลองไปคำนวณดูครับว่าถ้าท่านมี สมุดบันทึกจดไว้ว่ากี่งวดนะครับ ผมจดไว้ตั้งสามปีกว่านะครับก็ดูครับ ยังไม่เคยผิดเลยนะครับยังไม่เคยผิดเลย ลองไปคำนวณดูได้นะครับ อ่าลองไปคำนวณดูได้ครับ นี่ครับเรามาดูล่าสุดครับว่า อ่าล่าสุดเนี่ยได้เลขอะไรนะครับ อ่า อ่าของงวดที่แล้วก่อนนะครับของงวดที่แล้วเราจะใช้ของงวดที่แล้วมาคำนวณของงวด อ่าต่อไปนะครับเช่นงวดที่ออกแปดหกหนึ่งแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับ เราจะใช้หลักแสนครับ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดครับเจ็ดบวกหกเป็นสิบสามได้สามนะครับสามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกศูนย์ได้สามนะครับ อ่าพักไว้ก่อนครับหก หนึ่ง หก สอง สอง สาม สิบแปด แปดกับสามเป็นสิบเอ็ดนะครับ อ่าสิบเอ็ดคือเลขหนึ่งครับหนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดครับเจ็ดบวกแปดครับได้สิบห้า เราก็มาดับในงวดที่แล้วนะครับคือเลขห้าครับ ห้าหลักหน่วยมาหรือไม่ครับมันออกห้าหนึ่งเจ็ดครับห้าไม่มาหลักหน่วย ผ่านนะครับ นี่ครับเก้าสิบสามงวดครับ ยังไม่เคยผิดเลยนะครับ เก้าสิบสามงวดแล้วมาดูล่าสุดกับงวดใหม่นี่ครับ เราจะใช้ของงวดที่แล้วที่ออกมานะครับ ตอนที่หนึ่งนะครับ อ่าเราจะใช้หลักแสนนะครับ เจ็ดบวกสามเป็นสิบครับได้ศูนย์นะครับศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะครับหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งนะครับหนึ่งบวกเจ็ดได้แปดนะครับ อ่าพักไว้ก่อนนะครับ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ แปด สี่ สาม สิบสอง สองกับแปดครับเป็นสิบนะครับสิบ อ่าก็คือศูนย์นะครับศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่งนะครับหนึ่งบวกแปดคงที่ครับได้เก้าครับงวดนี้ครับ เก้าหลักหน่วยนะครับ ดับครับน่าจะไม่มาให้เห็นในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ เก้าน่าจะไม่มาให้เห็นนะครับจริงหรือไม่ครับ ต้องมาพิสูจน์กันนะครับ ท่านลองย้อนไปดูนะครับหลักการผมนะครับ เก้าสิบสามงวดยังไม่เคยผิดเลยนะครับสดับไงครับ แต่ที่ผมใช้ครับผมจะไม่ได้ใช้แค่สูตรเดียวนะครับ ย้ำนะครับผมไม่ได้ใช้แค่สูตรเดียว ผมต้องเอาหลายๆสูตรนะครับ เมื่อก่อนนั้นผมเองก็คิดมานะครับหนึ่งร้อยแปดสูตรครับ คัดไปคัดมาเหลือแค่นี้ครับ เหลือแค่ไม่กี่สูตรครับ เดี๋ยวผมจะนับให้ดูครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ ห้า สิบหก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม สูตร หรือว่า ยี่สิบสาม หลักการครับ อ่า มันบอกว่า เก้า ไม่มา สี่ สูตรครับ อ่า แปด สาม สูตรครับ เจ็ด ห้า สูตรครับ หก หนึ่ง สูตรครับ ห้า ห้า สูตรครับ สี่ สอง สูตรครับ สาม สี่ สูตรครับ สรุปผลนะครับ สรุปผล ศูนย์ หนึ่ง สอง ครับ ไม่มีสูตรไหนที่บอกว่าดับเลยนะครับ อ่า นี่คือเด่นนะครับ นี่คือเลขเด่นนะครับ เดี๋ยวผมไปจับให้ดูแบบชัดๆให้อีกทีครับ อ่า แล้วก็เลขหกนะครับ มีแค่สูตรเดียวครับ ความน่าจะเป็นครับ สูตรไม่ผิดเลยก็เป็นไปได้ยากครับ มันต้องมีผิดมีถูกครับ เราก็เลยต้องเอาไว้ครับหกนะครับ แล้วสี่นะครับ ผิดสองสูตรครับ อ่า แข็งๆแบบเมื่อกี้นี้อาจจะหลุดได้ถึงสองสูตรครับ เราก็เอามาไว้เป็นเลขรองครับ อ่า แล้วแปดครับ อาจจะผิดได้ถึงสามสูตรครับ อ่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เราก็ต้องเอามาเป็นเลขกันครับ เราจะใช้แค่นี้ครับ หกตัวเท่านั้นครับ หกตัวเท่านั้น อ่า ทีนี้ผมทำแบบนี้ให้ชัด ชัดนะครับ อ่า นี่ครับ หลักหน่วยบนครับ สำหรับท่านใดที่ติดตามผมสายฟรีนะครับ หลักหน่วยบนนะครับ เด่น ศูนย์ หนึ่ง สอง รอง หก สี่ กัน แปด นะครับ ลองมาพิสูจน์กันนะครับ บางท่านนะครับ อาจจะไม่เข้าใจครับ หลักหน่วยคืออะไรครับ นี่ครับ หลักร้อยนะครับ หลักสิบ หลักหน่วยก็คือท้ายสุดนะครับ ของรางวัลที่หนึ่งนะครับ ท้ายสุดของรางวัลที่หนึ่ง เด่นอะไรก็ลองมาพิสูจน์กับผมได้นะครับ วันนี้ผมเล็งสองไว้นะครับ เล็งสองไว้หลักหน่วยนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าจะมาหรือเปล่านะครับ แต่ผมชอบสองอยู่นะครับ วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ท่านใดที่ติดตามผมนะครับ หรือว่าได้เลขไปแล้วครับ ไม่ต้องสับสนนะครับ ผมคัดสรรหาท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่สำหรับสายฟรีนะครับ ผมเองก็จริงๆแล้วว่าจะเอาคลิปนี้ไปลงก่อนนะครับ แต่ไม่มีเวลาครับ ต้องไปทำสูตรกระบวนการคัดสรรหาเยอะครับ ไม่มีเวลาจริงๆครับ อพอมีเวลาก็เลยกลับมาทำแล้วมาลงล่าช้านิดนึงครับ แต่อยากให้ท่านรู้ว่า สายปักที่ผมแจกให้ท่านไปนะครับ ที่มาที่ไปยังไงนะครับ แล้วเอ๊ะทำไมมันมีต้อง หกตัวหรือว่าเจ็ดตัว นะครับ ก็ตามสูตรนะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาท่านไปดูของ อ่า หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเลยนะครับ ก็งวดนี้ครับ นี่ครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ไอ้ที่ผมวางสิบตัวเนี่ย ถ้าท่าน ฟังผมจะเข้าใจนะครับผมจะตัดทิ้งนะครับเลข สีดำเนี่ยผมจะตัดทิ้งนะจะเหลือแปดตัวบ้างเจ็ดตัวบ้างหกตัวบ้างนะครับ บางงวดไม่เหมือนกันครับถ้ามันชนเยอะก็ตัดได้เยอะนะครับแต่ถ้าชนน้อยก็รับประกันความเสี่ยงครับเราจะตัดแค่สองตัวเท่านั้นนะครับ อ่านี่ครับ แต่สำหรับหลักหน่วยงวดนี้ครับนี่ครับศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเด่นนะครับศูนย์ หนึ่ง สองฟันสองมาเลยครับหลักหน่วยนะครับ ถ้าไม่ผิดพลาดนะครับสูตรไม่ผิดพลาดนะครับ ลองมาพิสูจน์ผมได้ว่า จะมาหรือไม่ครับ อ่า วันนี้ก็คงจะทำแค่หลักหน่วยเท่านั้นนะครับ เพราะว่าหลักสิบหลักร้อยคงจะ ประมวลผลให้ท่านดูอย่างเดียวนะครับเพราะว่า ไม่มีเวลาพักผ่อนเลยครับ ครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ติดตามและเชื่อมั่นในตัวผมครับอย่าลืมนะครับท่านใดที่อยากได้ เลขสรุปนะครับสรุปเลยนะครับอ่า ไม่ต้องไปสนใจสายปักคืออะไรยังไงนะครับนี่ครับงวดละหนึ่งร้อยบาทครับท่านจะได้เลขฟันนะครับ ชุดนี้เป็นชุดฟันนะครับชุดนี้ชุดฟันสองตัวบนกับสองตัวล่างนะครับพร้อมเลขวิ่งนะครับมีบางท่านถามมาเอ๊ะคุณพิเชษเลขวิ่งล่ะ นี่ครับสังเกตตรงนี้ดีๆนะครับมันจะมีเลขวิ่งบนล่างผมฟันตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เลขวิ่งล่างครับอ่าสองตัวฟันตัวหนึ่งนะครับสีแดงวงๆไว้นะครับคือตัวฟันนะครับ อ่า นะครับแล้วก็ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากได้เลขสองตัวที่ผมจับไปแล้วนะครับชุดนี้ครับชุดฟันผมครับจริงๆแล้วจะแจก อาจจะส่งชุดนี้ชุดเดียวก็ได้นะครับแต่บางท่านครับ ขอมาไม่เหมือนกันครับบอกว่ามันน้อยไป อยากได้ชุดเต็มบางท่านก็บอกว่าอยากได้ชุดฟัน อ่าบางท่านก็อยากได้สายดับนะครับอ่า บางท่านก็อยากได้สายปักนะครับหรือว่าแต้มรวมครับหรือว่าบางท่านอยากได้แค่เลขวิ่งครับ หรือว่าบางท่านอยากได้เลขโต๊ดครับ <laughs> ผมเองก็ ต้องเลือกส่งนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วผมเลือกส่ง ได้ไหมได้ครับแต่ยากมากครับเพราะว่า ผมไม่ได้เปิดห้องสมัครสมาชิกเป็นห้อง วี พี นะครับเพราะอะไรครับ มีสามประเด็นครับประเด็นที่หนึ่งครับผมเสียผลประโยชน์ หนึ่ง ถ้าผมสมัครสมาชิกมาเนี่ยแล้วมีบางท่านครับ ดึงเพื่อนๆเข้ามาฟรีๆครับดึงมา ดึงเข้ามาอยู่ในกลุ่มฟรีๆครับอ่าแล้วก็อย่างที่สองครับก็วางเลขกันครับมีระดับอาจารย์ครับหลายท่าน หลายคิดหลายหัวหลายคำนวณครับก็มีเลขนี้เด่นเลขนู้นดัง หลายก็มาวางกันครับจนวุ่นวายครับ เต็มไปหมดครับอ่าแล้วก็ เอ่ออย่างที่สามครับ ทำให้ผม อ่าไม่มีเลขผมไม่มีเหมือนแบบว่า เลขผมอะ ลืมไปหมดเลย ไปวางเลขกันนู่นมานี่มาเหมือน มันคุยกันในห้องนะ ผมเองตรงนี้ไม่ซีเรียสครับแต่ปัญหามันก็มีหลาย หลายด้านครับบางท่านก็บางทีกดแชร์ด้วยครับ ผมเองก็เลยต้องสมัคร สมาชิก เฉพาะส่วนตัวเท่านั้นครับส่งให้ต่อคนครับ และส่งยังไงครับ ถ้าส่งเลือกส่งครับผมโหไม่ไหวแน่ครับเหนื่อยมากครับ มือผมเองก็ไม่ดีด้วยครับก็เลยต้องส่งทั้งหมดนะครับท่านใดที่ไม่ชอบนะครับหรือว่า บอกมาได้ครับว่าอยากได้แค่เลขนี้ก็พอ ผมเองก็จะได้ส่งทีหลังนะครับ แต่จริงๆแล้วผมก็เคยทำนะครับจะส่งเลขเฉพาะ สองตัวตรงๆบนล่างแค่นั้น แต่บางท่านก็บอกคุณเชษฐ์ทำไมไม่มีเลขปักเหรอ บางคนก็ถามมาเยอะมากครับเอ๊ะทำไมคุณเชษฐ์ ไม่มีเลขวิ่งเหรอคุณเชษฐ์ทำไมไม่มีสายดับเหรอ เอ๊ะผมเองก็ ยังไงดีจะเลือกส่งทีละคนจะต้องส่งซ้ำอีก และบางท่านก็บอกว่า คุณเชษฐ์สามตัวโต๊ดด้วยสามตัวตรงด้วยผมรวมสรุปแล้วส่งทั้งหมดเลยได้ไหมจะได้ เยอะหน่อยครับเยอะหน่อยแต่ต้องขออภัยนะครับที่เยอะนะครับ ท่านใดที่ไม่ชอบก็เอาเฉพาะที่ชอบก็พอครับ อ่าเฉพาะที่ชอบพอนะครับผมก็ทำตามขอของท่านไม่ถูกจริงๆครับตามใจท่านทุกท่านไม่ไหวนะครับ ทำได้เฉพาะที่ทำนะครับอย่าลืมนะครับท่านใดที่สนใจจะสมัครสมาชิกนะครับ อ่า งวดละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ท่านจะทดลองทีละงวดก็ได้นะครับ เลขไม่เข้าก็ ไม่ต้องสมัครนะครับแต่ถ้าเลขเข้าดีหรือว่ามีความน่าเชื่อถือครับก็สมัครได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ครับนี่ครับศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า ห้านะครับ นี่คือ ไอ ดี ไลน์ผมครับสามารถเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ผมแล้วอย่าลืมนะครับ ท่านสมัครมาแล้วส่งสลิปมาให้ผมดูเพื่อเป็นหลักฐานนะครับ ถ้าท่านไม่ส่งมาผมจะไม่รู้นะครับว่าท่าน ส่งมาจริงหรือไม่ครับผมก็จะไม่ได้ส่งเลขให้ท่านนะครับ ถ้ามีสลิปมีหลักฐานผมถึงจะจดชื่อท่านไว้นะครับแล้วก็จะส่งตามที่บันทึกไว้นะครับ ครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับที่สนใจและสมัครสมาชิก ผมมานะครับและเป็นกำลังใจให้กับผมทุกท่านนะครับผมก็จะพยายามอย่างเต็มที่นะครับสูตรและหลักการที่ผมแจกให้ท่านนะครับ ผมมีเยอะกว่านั้นนะครับแต่แจกได้เท่าที่แจกได้นะครับกระบวนการคัดสรรหาของผม มีหลายหลักการมากนะครับ อาจจะไม่มีเวลามาเปิดเผยได้หมดนะครับแต่ก็อยากจะให้ทุกท่านเชื่อมั่นนะครับว่า ผมทำอย่างเต็มที่นะครับ ครับ อยากให้ทุกท่านมีประโยชน์นะครับ อยากให้ทุกท่านได้มีประโยชน์ ในสิ่งที่ผมทำนะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณและแสดงความดีใจทุกท่านที่เอาข้อมูลของผมไปใช้ได้จริงและก็ ทำประโยชน์ ได้นะครับต้องขอขอบคุณท่านมากๆนะครับที่เห็นคุณค่าของผมนะครับวันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับ